ในขณะที่ผมกำลังนั่งทำกบยางให้กับลูกค้าของผมแบบชิวๆอยู่ อยู่ในห้องที่แสนอันสงบสุข และก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขที่ผมได้จัดห้องให้ตายเถอะพระเจ้า มันจะมีอะไรวิเศษไปมากกว่านี้ ทุกครั้งที่ผมมองไปในมุมห้องของผม ผมมักจะรู้สึกสนุกตลอด เพราะในห้องผมมันมีคอนเทนต์เยอะมากมายก่ายกอง และในขณะที่ผมกำลังนั่งดูชุดอุปกรณ์ตกปลาของผมพร้อมกับเหยื่อโง่ๆควายๆที่ผมห้อยเล่นเอาไว้ ผมก็ได้สังเกตไปที่ข้างบนตรงชั้นวางของที่เป็นพวกรอกของผมว่า เอ๊ะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปในชีวิต ผมเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับตามตรงว่ามีรอกหลายตัวมาก และบางตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าวางเอาไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่จะเท่สักเท่าไหร่นะ พอเก็บไว้ในกล่องมันก็ไม่ได้โชว์ ผมเลยมานั่งนอนคิด แล้วก็ลองคิดทบทวนว่า เอ๊ะ ถ้าเราลองมีชั้นวางของสำหรับรอกหรือว่าแท่นวางรอกเนี่ย มันจะเป็นยังไง ผมลองนั่งคุ้นคิดอยู่ได้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะ ในระหว่าง สองถึงสาม ชั่วโมง ผมก็นั่งทำอะไรเรื่อยเปื่อยไปอะผ่านมาในวันถัดมาผมก็ยังคงนั่งคุ้นคิดเกี่ยวกับเรื่องแท่นวางรอกอยู่ และผมไม่รอช้าที่จะลองหาข้อมูลและก็วิธีการทำแท่น แต่แน่นอนว่ามันค่อนข้างจะหายากวิธีการทำ เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วไม่นิยมทำใช้เองกันซะมากกว่า เน้นนิยมในการซื้อ ผมก็ได้ทำการมองไปที่ชั้นวางของที่เอาไว้สำหรับการทำเครื่องมือหรือทำเหยื่อของผม แล้วผมก็เห็นว่ามีแผ่นอะคริลิกที่มันเหลืออยู่นะ แล้วก็นั่งคิดได้ว่า เฮ้ย เราก็มีแผ่นอะคริลิกนี่ว่ะทำไมเราไม่ลองทำแท่นวางรอกเล่นๆดูสักตัวหนึ่งวะ โอเค สิ่งแรกที่ผมได้รับรู้เกี่ยวกับการทำแท่นวางรอกนั่นก็คือเราจะต้องมีฐานก่อน ซึ่งฐานที่ผมจะใช้ในวันนี้นั่นก็คือจะเป็นฐานรูปทรงกลม ผมจึงได้หาอุปกรณ์เครื่องมือในบ้านที่มีลักษณะเป็นวงกลมมาลองเอาทาบก่อน และผมก็ไปเจอกับกรองเปลือยของรถคัสตอมของผมเอง และผมคิดว่าเฮ้ยมันกำลังกลมพอดีเนี่ยผมก็เลยลองใช้มันดูนะ ก่อนอื่นผมจะทำการวัดขาของเจ้าตัวรอกก่อนว่ามันมีขนาดเท่าไหร่ แล้วลองมาเทียบกับตัวกรองของเราดู ซึ่งขนาดที่ได้มาก็โอเคกรองเนี่ยใช้ได้เลยดีเลย แล้วผมก็มาทำการขีดเส้น เพื่อที่จะทำ mark เอาไว้พร้อมสำหรับการตัดของเรา ข้อเสียของการทำในครั้งนี้นั่นก็คือแผ่นอะคริลิกที่ผมใช้นั้นค่อนข้างที่จะบางมาก แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะใช้ได้แหละ ถ้าเราทำฐานรอกดีๆ ผมใช้เวลานั่งตัดแผ่นอะคริลิกไปได้สักพักหนึ่งอะนะ นั่งตัดไปเรื่อยๆเลย แล้วก็นั่งคิดไปตลอดอะว่ามันจะออกหน้าตามาเป็นยังไงวะ เพราะว่าในความคิดส่วนตัวแล้ว คือกูซื้อกว่ามันง่ายกว่าหรือเปล่า แต่อย่างว่าผมอยากจะทำเป็นของตัวเองสักอันหนึ่ง หลังจากที่ผมทำการตัดวงกลมเสร็จผมก็ใช้กระดาษทรายในการขัดนะทุกคน แล้วผมก็มาดูนะครับว่าเราจะเอาระยะความสูงของรอกเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ลองวาดแผนผังขึ้นมาขั้นตอนนี้จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คือเราจำเป็นที่จะต้องมีฐานก่อนครับ ซึ่งฐานหลักที่ผมจะใช้ในวันนี้นั่นก็คือฐานทรงกลมนั่นแหละ อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ และขั้นตอนต่อมาที่ผมจะทำนั่นก็คือการที่เราจะต้องทำเสาสองข้างนะครับ เพื่อเป็นจุดยึดสำหรับขารอก ในการทำจุดเนี้ยมันจะมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มันจะต้องมีฝั่งหนึ่งครับที่เราจำเป็นที่จะต้องทำการเจาะรูนะครับเพื่อที่จะให้ขารอกเนี่ยมันสวมเข้าไปได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นแบบว่าเป็นร่องแบบโหวงๆเข้าไป เพื่อที่จะวางขารอกเฉยๆไม่มีการเสียบเอาง่ายๆนะครับก็จะมาประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูคร่าวๆเราจะตัดลงมาเฉือนลงมาประมาณนี้นะครับพอนึกภาพออกไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูนะครับลักษณะหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ครับผมผมก็นั่งทำการวาดแบบนะครับแล้วก็ลองวัดขนาดของความกว้างของขารอกดูนะครับเพื่อที่จะลอง mark จุดที่เราจะทำการเจาะรูไว้นะครับให้ขารอกได้ทำการสวมเข้าไปโดยพอดีและไม่มีการขยับเขยื้อนผมก็นั่งตัดไปอย่างนี้แหละครับผมก็สุดท้ายแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใช้กระดาษทรายในการเก็บผิวงานหน่อยนะครับแล้วก็เก็บขอบนะครับเป็นไงเราก็ได้รูมาแล้วอ่ะทีนี้ผมก็ทำการตัดนะครับร่องนะฮะร่องที่ใช้วางรอกข้างหน้านะครับไม่ใช่ร่องสวมนะก็ลองแบบปรับเปลี่ยนปรับองศาดูใช้กระดาษทรายเก็บผิวงานครับเก็บขอบนะแล้วก็ลองลอกแผ่นอะคริลิกดูครับว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงอ่าก็จะประมาณนี้ครับผมในขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับของการทำนั่นก็คือการวางตำแหน่งครับต้องวางให้เป๊ะและก็ดีมากที่สุดนะครับผมก็ลองเอารอกของผมนี่แหละมาลองเทียบดูก่อนนะครับลองใช้เวอร์เนียร์วัดขนาดดูนะครับว่าระยะจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ให้มันเสมอกันนะครับไม่ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันเข้ามาใกล้เกินก็ไม่รอช้าครับผมพอได้ตำแหน่งแล้วก็ทากาวร้อนเลยครับผมมีแค่กาวร้อนฮะก็ลองแปะดูมันจะดีกว่านี้ครับถ้าเรามีน้ำยาที่ใช้ประสานแผ่นอะคริลิกนะครับซึ่งมันมีขายแต่ผมไม่มีนะครับก็ลองวางรอกดูอ่ะลองจัดองค์ประกอบของผมดูสุดท้ายแล้วก็เห็นว่าเอ้ยพอได้แล้วเว้ยเริ่มใช้ได้แล้วก็ลองวางรอกไปสักพักหนึ่งลองจัดองศาดูหยอดกาวร้อนต่อเลยครับสำหรับข้างสุดท้ายนะครับผมเมื่อกี้ผมทำการวางข้างที่เป็นร่องสวมไปแล้วทีนี้เป็นร่องสำหรับวางขานะฮะในตอนนี้ผมต้องทำการ mark แล้วก็มองด้วยสายตานะครับเพราะว่าถ้าหากเราผิดพลาดเราสามารถแก้ได้ทันนะครับหลังจากถอดรอกออกมาแล้วก็มาลองดูนะครับก็ผลปรากฏว่าโอ้ยกำลังดีเลยแต่ผมเห็นถึงข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งครับก็คือแผ่นอะคริลิกมันบางมากครับเราจำเป็นที่จะต้องมีแกนกลางนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าตัวคั่นกลางนะคือหลักการมันง่ายมากเลยครับในเมื่อเรามีเสาทั้งสองข้างซึ่งเป็นเสาที่แบบว่าอ่อนแอมากเลยนะครับการขยับเขยื้อนซ้ายขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับคือเราจำเป็นที่จะต้องมีแกนกลางนะครับหรือที่เรียกว่าตัวค้ำนะซึ่งมันง่ายมากเลยครับเพียงแค่นี้ครับผมมันก็จะไม่ขยับเขยื้อนแล้ว easy หลังจากที่ผมได้ทำการตัดนะครับตัวค้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลองมาวัดดูนะครับว่าขนาดมันได้ไหมนะแล้วก็ทำการแปะกาวร้อนเลยครับผมยึดตรงกลางให้มันอยู่นิ่งๆนะครับแน่นๆแล้วก็แข็งๆเลยครับผมและผลที่ได้ออกมานั่นก็คือหน้าตาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับแต่มันจะไม่สวยเพราะว่ามันมีคราบกาวร้อนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมและนี่ก็คือหน้าตาคร่าวๆสำหรับแท่นวางรอกของผมและต้องบอกเลยว่าแท่นนี้สามารถวางได้กับทุกรอกนะครับที่เป็นรอกหยดน้ำนะครับผมหรือว่าเป็นรอกกลมนะอยู่ในหมวดของรอก bait casting เนื่องจากว่าแผ่นอะคริลิกเนี่ยค่อนข้างจะมีความเละนิดนึงนะครับผมก็เลยทำสี เพราะว่าการใช้กาวร้อนเนี่ยมันทำให้มันดูขุ่นๆนะครับมันไม่ใสนะผมก็เลยลองทำสีแผ่นอะคริลิกดูนะครับอยากได้เป็นสีดำสำหรับแท่นวางรอกนะสีที่ผมรองพื้นก่อนก็จะเป็นสีขาวนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะลองสีหลักด้วยสีดำเงานะครับผมก็พ่นไปเลยพ่นไปยาวๆเลยผมก็ไม่รู้หรอกว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ผมคิดว่ามันต้องแจ๋วมากแน่นอนผมก็เลยพ่นไปเรื่อยๆแล้วก็ลองนั่งคิดในหัวว่าจะเติมแต่งอะไรมันเข้าไปดีหลังจากนั้นผมก็ฉุกคิดได้ขึ้นมาว่าเฮ้ยผมมีสติกเกอร์เนี่ยทำไมผมไม่ลองตัดสติกเกอร์ใช้ดูเองวะอ่ะผมก็เลยทำการตัดสติกเกอร์นะครับให้เป็นฟอนต์ของรายการ เจ เค เอฟ นะครับหรือ Jackkiy Fishing นะครับซึ่งก็ได้มานะฮะใส่เป็นตัว J ตัว K แล้วก็ตัว F นะครับผมผมก็นั่งกรีดสติกเกอร์อย่างเงี้ยนั่งกรีดไปเรื่อยๆนะพอดีว่าผมไม่มีเครื่องกรีดสติกเกอร์นะครับแล้วก็ไม่ได้สั่งทำสติกเกอร์ เจ เค เอฟ แบบว่าเป็นตัวเล็กเก็บเอาไว้นะผมมีแค่สติกเกอร์หลักนะครับที่เป็นสติกเกอร์ช่องกับสติกเกอร์รายการนะครับผมก็เลยต้องมานั่งแกะทีละตัวนี่แหละแกะทีละฟอนต์นี่แหละปริ้นออกมาแล้วก็มา draft นะครับแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดแผ่นสติกเกอร์ที่มันเหลือๆนะครับที่เป็นสีขาวนะครับผมแล้วผมก็ลองเอาไปแปะดูนะครับอ่าเป็นยังไงผลออกมาก็คือเฮ้ยสวยอะแต่น่าเสียดายนะครับที่ไอ้ฟอนต์ เจ เค เอฟ เนี่ยมันไม่อยู่ตรงกลางนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ออกมาสวยงามเลยครับผมก็ลองวางรอกดูนะครับและนี่ก็คือหน้าตาคร่าวๆสำหรับการทำนะครับสวยงามมากครับสำหรับการทำครั้งนี้นี่เป็นครั้งแรกของผมแล้วผมก็ลองวางตั้งโชว์เอาไว้ถือว่าเยี่ยมมากเลยเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคิดว่าทุกคนให้กี่คะแนนดีครับสำหรับแท่นวางรอกของผมแต่ผมก็คิดไว้นะครับว่าผมจะไม่หยุดเพียงแค่การทำแท่นวางรอกสำหรับรอกเบสแน่นอนเพราะผมกำลังมีไอเดียที่คิดว่าอยากจะลองทำของรอกสปินดูและผมก็นั่งดูแบบไว้คร่าวๆแล้วและสำหรับคลิปหน้าในการสร้างอุปกรณ์หรือว่าประดิษฐ์อะไรเกี่ยวกับรอกตกปลาหรือว่าเกี่ยวกับวงการตกปลา fishing เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะทำอะไรหรือใครอยากให้ผมทำอะไรลองคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับผมถ้าผมเห็นว่ามันน่าสนใจแล้วผมพอทำได้เดี๋ยวผมจะลุยให้